ฮอดแล้วครับ หน้าด่านศุลกากรมุกดาหาร ฮอดแล้วฮอดแล้ว รถสุขข้ามจันทน์นอนสุดทางเลย เอ้ย มาตรฐานเรา ปิโตรเทรด สะหวันนะเขต บรรยากาศหน้าด่าน รถจอดเต็มอยู่ เขาเจ้าพากันไปอาบน้ำไสวะ เลาะหาหม้องอาบน้ำก่อนบัดนี้ อาหารตามสั่ง ลาบ ก้อย ต้มย่าง ต้มปิ้ง ค้ำหากุญแจรถก่อน เดี๋ยวเมาเหล้า เดี๋ยวหากุญแจรถบ่พ้อยากอีก <coughs> โอ้ มาฮอด มายืนฮอดหม้องเลย รถน้ำเพชรรอบนี้ อยู่ไสเบิดน้อ ปิดม่านปิดหยังได้ไปอาดลาดเลย พี่เขาเจ้าไปอาบน้ำน้ำไสนี่
พูดแล้วครับ ย่างไปสุดเลย ฟังเลย
ไอ้ห้องน้ำหยอดเหรียญนั่นน่ะ
เออเออ
ป๊าดโธ่มันคือไกลแท้วะ โอ้ ว่ามันไกลๆเดะนี่เนาะ ย่างไปย่างกลับเมื่อยญ้อนเดะนี่ โอเคครับ ยุติ เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน รถเอิ้น